สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าวท้องถิ่นจากสำนักข่าว GTV NEWS ดิฉันจิดาภาอ่านค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เรามาติดตามสถานการณ์ของผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ประจำวันที่ 24 มกราคม 2565 กันค่ะ เฉพาะในเขตพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ วันนี้เราพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มเติม 60 ราย ผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ 1,520 ราย รักษาหายแล้ว 836 ราย และผู้เสียชีวิตยังคงที่ที่ 3 รายค่ะ เฉพาะในเขตอำเภอหัวหินนะคะ พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มเติม 21 ราย อำเภอปรานบุรี 5 ราย อำเภอ300ยอด 9 ราย อำเภอกุยบุรี 8 ราย อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ 11 ราย อำเภอทับสแก 2 ราย อำเภอบางสะพาน 1 ราย อำเภอบางสะพานน้อย 2 ราย และต่างประเทศอีก 1 รายค่ะ และสำหรับสถานการณ์ของผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในประเทศไทยนะคะ วันนี้เราพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มเติม 7,139 ราย ผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ 161,204 ราย รักษาหายแล้ววันนี้ 8,100 ราย เสียชีวิตเพิ่มเติม 13 ราย เป็น 347 รายค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราเริ่มต้นข่าวกันที่ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฬาภรณ์ได้ประทานแจกันดอกไม้ให้กับคู่สมรสค่ะ เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 23 มกราคม 2565 พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฬาภรณ์โปรดให้ผู้แทนพระองค์นำแจกันดอกไม้ประทานแก่คู่สมรส โดยมีนายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี เป็นผู้แทนรับมอบ พร้อมด้วยนายองครักษ์ทองนิรมนหัวหน้าสำนักงานจังหวัดเพชรบุรี นายภัคพัฒน์ทรงวัฒนายุทธในอำเภอชะอำ นายสุขุมองอาจกำนันตำบลสามพยา นายกอบต.สามพยา ผู้ใหญ่บ้าน แขกผู้มีเกียรติและครอบครัวคู่สมรสเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงกัน พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฬาภรณ์ทรงพระกรุณาประทานแจกันดอกไม้ให้แก่คู่สมรสคือ นางสาวภาวิมลทรัพย์มาและนายพานุพงศ์สิริภาคไพบูลย์เนื่องในโอกาสพิธีมงคลสมรสณบ้านเลขที่ 1 ตำบลสามพยา อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ในการนี้คู่สมรสได้รับมอบแจกันดอกไม้เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฬาภรณ์ณบริเวณงานพิธี จากนั้นได้ถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีได้พูดคุยและกล่าวอวยพรให้แก่คู่สมรส พร้อมกันนี้คู่สมรสและครอบครัวรู้สึกปลาบปลื้มปิติเป็นเกียรติแก่วงศ์ตระกูลและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ บูพอร์ตหัวหินได้จัดงานศิลปะและยานยนต์ในยุค 1950 ถึง 1990 ค่ะ วันที่ 22 มกราคม 2565 ที่ศูนย์การค้าบลูพอร์ตหัวหินชั้น 2 พณท่านสุวัจน์ ลิปตพัลลภ อดีตรองนายกรัฐมนตรี เป็นประธานเปิดเดอะแกลเลอรี่หัวหิน รูปภาพศิลปะและยานยนต์ ในยุคปี 1950 ถึง 1990 เพื่อรองรับผู้มาท่องเที่ยวเมืองหัวหิน โดยมีคุณพิชัยชุนหวชิระ ประธานกรรมการบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัด คุณพิชยารัตน์ ทัพพยวงศ์ บริษัท KSXOXO จำกัด คุณชัชวาล เจียวนนท์ ประธานอาวุโสแห่งเครือเจริญโภคภัณฑ์ และนางวาสนาศรีกาญจนานายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำเข้าร่วมพิธี นางสาววจีกลมเกลี้ยง กรรมการบริหารบริษัทหัวหินแกลเลอรี่จำกัดกล่าวว่า เดอะแกลเลอรี่หัวหิน Presented by บางจาก คือสถานที่แสดงนิทรรศการเชิงศิลปะ ที่จัดแสดงรถยนต์คลาสสิกในยุคปี 1950 ถึงปี 1990 ภาพเขียนจากศิลปินชั้นนำและสิ่งของวินเทจที่ทรงคุณค่าและหาชมได้ยาก นอกจากนี้ยังเปิดสถานที่จัดงาน ซึ่งสามารถรองรับการจัดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับงานศิลปะ งานเปิดตัวสินค้าแฟชั่นโชว์ต่างๆ เพื่อเป็นหนึ่งในจุดหมายของนักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไป อีกทั้งได้รับเกียรติจากบ้านศิลปินหัวหิน นำโดยอาจารย์ทวีเกษางาม เข้าดำเนินงาน และจัดแสดงผลงานที่หาชมได้ยาก ภายในงานนิทรรศการมีไฮไลท์ที่นำมาจัดแสดงในครั้งนี้ อาทิ รถยนต์คลาสสิก Daimler DX 420 ที่รังสรรค์จากงานศิลปะผสมผสานกับยนตกรรม มาสู่งานประติมากรรม โดยอาจารย์วันวิมลเกษางามจากบ้านศิลปินหัวหิน ได้เขียนภาพความสวยงามของโลกใต้ท้องทะเลและหนังเงือก ลงบนรถ Daimler DX 420 ชื่อว่า The Mermaid ถือเป็นผลงานชิ้นเดียวในโลกรวมถึง Car of Rock and Roll นอกจากนี้ยังมีภาพศิลปะจากจิตรกรระดับโลกปิกัสโซ และเดมบาสุกิ อาจารย์ทวันดัชนีเป็นต้น นักท่องเที่ยวและบุคคลทั่วไปสามารถเข้าชมได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ 13 มกราคม 2565 เป็นต้นไป รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา ได้เปิดการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ PT Magneton ค่ะ
ขาธิราชเจ้า
วันที่ 22 มกราคม
กรมสมเด็จพระเทพรังสี
2565 นายพิพัฒน์รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานเปิดการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบรายการ
ณ สนามรบ หัวหินเซอร์กิต จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
PT Magneton Racing Series 2021 ที่สนามแข่งขันเฉพาะกิจ
ประ จำปี
PT ประจวบสตรีทเซอร์กิต
การจัดกิจกรรมนี้ระหว่างวันที่ 15 ถึง
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ประจำปี
23 มกราคม 2566
2564 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
และขอเรียนเชิญท่านได้ชมกิจกรรมที่ทำเนียบ พระเจ้าผู้รับรอง สมเด็จ
โดยมีนายเสถียรเจริญเหรียญผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กล่าวรายงาน
พระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จ
และมีนายพรหมพิริยกิจนุสนว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณ
โอกาสนี้ ขอ มอบให้กับผู้ชนะเลิศ
รองผู้ว่าราชการจังหวัด
การแข่งขันในรุ่น
นายทรงเกียรติลิ้มอรุณรักษ์ประธานสโมสรฟุตบอล
สยาม GT
PT ประจวบ FC พลตำรวจตรีวันชัยธนธรรม ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายกระมวลแก้วเทศ นายกเทศมนตรีเมืองประจวบ หัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชน ฝ่ายจัดการแข่งขัน เจ้าหน้าที่สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด และสื่อมวลชนเข้าร่วมงานด้านนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากล่าวว่า ขอชื่นชมหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ที่ร่วมกันสร้างสรรค์กิจกรรมการกีฬามาต่อยอดให้กับนักท่องเที่ยวในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งจะเป็นการเพิ่มจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวเชิงกีฬาระดับโลกให้แก่ประเทศไทยต่อไป จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ถือได้ว่าเป็นเมืองที่มีเสน่ห์มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติและวัฒนธรรมที่งดงามเหมาะสมในการส่งเสริมการท่องเที่ยวสร้างรายได้หมุนเวียนฟื้นฟูการท่องเที่ยวให้กลับมาคึกคักอีกครั้งด้านนายเสถียรเจริญเหรียญผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กล่าวว่าหากได้รับการสนับสนุนให้มีกิจกรรมดีๆอย่างต่อเนื่องจะทำให้จังหวัดฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศและยังช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวในท้องถิ่นเพื่อให้เกิดการกระจายรายได้ให้กับประชาชนมากยิ่งขึ้นด้วยซึ่งสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้เดินทางมาเยี่ยมเยียนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และเป็นจุดหมายสำคัญของนักท่องเที่ยวจากทุกมุมโลกอย่างแน่นอนสำหรับสนาม PT ประจวบสตรีทเซอร์กิตเป็นสนามการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบแห่งแรกในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และการแข่งขันครั้งนี้เป็นครั้งแรกในการสร้างสนามแข่งขันในรูปแบบสตรีทเซอร์กิตโดยผ่านการรับรองจากราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทยด้วยระยะทางความยาวรวม 2.373 กิโลเมตรบนเส้นทางวิ่งรอบเขาช่องกระจกเลียบชายทะเลอ่าวประจวบในเขตเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ซึ่งนักแข่งจะได้สัมผัสการแข่งขันสุดเข้มข้นผ่านทิวทัศน์ที่สวยงามด้วยแลนด์มาร์คของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ท่ามกลางภูเขาและทะเลทั้งนี้บริษัท PTG Energy จำกัดได้กำหนดจัดการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ PT Magneton Racing Series 2021 ขึ้นระหว่างวันที่ 19 ถึง 23 มกราคม 2565 ในการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ PT Magneton Racing Series 2021 ในครั้งนี้ได้รับพระราชทานถ้วยรางวัลจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อมอบให้แก่ผู้ชนะเลิศการแข่งขันในรุ่นสยาม GT ซึ่งจะจัดการแข่งขันขึ้นในวันที่ 13 มกราคม 2565 อย่างไรก็ตามถึงแม้การแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ PT Magneton Racing Series 2021 จะเป็นการแข่งขันในระบบปิดงดการเข้าชมที่สนามการแข่งขันโดยมีการไลฟ์สตรีมมิ่งผ่านช่องทางเพจ Facebook PT Magneton Motorsport และเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ทางทีมผู้จัดการแข่งขันนักแข่งรถรวมทั้งเจ้าหน้าที่ส่วนต่างๆทุกคนต้องแสดงหลักฐานการฉีดวัคซีนโควิดครบโดสและผลการตรวจ ATK ทุกครั้งก่อนเข้าทำการแข่งขันอีกด้วย นายกเทศมนตรีเมืองหัวหินได้ติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างปรับปรุงผิวจราจรโครงการถนนว้าวค่ะ จากการเปิดเผยของนายนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน หลังนำเลขานุการนายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาล ผู้ช่วยนายกเทศมนตรี ลงพื้นที่บริเวณซอยหัวหิน 41-45 โดยมีปลัดเทศบาล ผู้อำนวยการสำนักช่าง นายช่างเขตสำนักช่าง ร่วมลงพื้นที่เพื่อติดตามความคืบหน้า โครงการก่อสร้างปรับปรุงผิวจราจรในเขตเทศบาล โดยห้างหุ้นส่วนจำกัดอรงกฎวัสดุภัณฑ์ บริษัทผู้รับจ้างดำเนินการก่อสร้างปรับปรุงผิวจราจรในเขตเมืองหัวหิน ระยะที่ 2 ช่วงที่ 1 ถนนแนบเคหาสน์ช่วงที่ 2 ซอยโต้รุ่ง 2 ซอยหัวหิน 45 ซอยแนบเคหาสน์ 8 ซอยเดชานุชิต ซอยหัวหิน 43 ซอยหัวหิน 41 และถนนชมศิลป์และช่วงที่ 3 ซอยหัวหิน 55/2 ดำเนินการปูผิวเอฟฟันติกคอนกรีตพื้นที่เป้าหมายตามโครงการถนนว้าว ถนนเศรษฐกิจในเขตเทศบาลเมืองหัวหิน เพื่อปรับปรุงสภาพตัวเมืองเขตเทศบาลเมืองหัวหิน ให้มีสภาพน่าอยู่และปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ได้แก่การติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่าง การติดตั้งกล้องวงจรปิดทั่วเขตเทศบาล การตีเส้นจราจรให้ชัดเจน และเป็นระเบียบ การนำสายไฟและสายสื่อสารทั้งหมดลงใต้ดิน การติดตั้งถังขยะที่สะอาด ครอบคลุมพื้นที่และควบคุมจำนวนสุนัขจรจัดให้หมดไปในเขตพื้นที่เทศบาล ทั้งนี้ต้องขอประชาสัมพันธ์ให้ผู้ใช้เส้นทางในหลายเส้นทาง ที่ทางบริษัทจะเข้าดำเนินการปูผิวเอ็กฟันติกคอนกรีตตั้งแต่วันที่ 14-28 มกราคม 2565 ช่วงเวลาประมาณ 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีดังนี้ วันที่ 14 มกราคม 2565 ดำเนินการที่ซอยสำเพ็งหรือโต้รุ่ง 2 วันที่ 15 มกราคม 2565 ดำเนินการที่ซอยหัวหิน 57 หรือถนนเดชานุชิต ช่วงปลายซอย วันที่ 26 มกราคม 2565 ดำเนินการที่ซอยหัวหิน 57 เดชานุชิต ช่วงต้นซอย วันที่ 27 มกราคม 2565 ดำเนินการที่ถนนแนบเคหาสน์ช่วง 450 เมตร ปลายทางด้านขวา วันที่ 18 มกราคม 2565 ดำเนินการที่ถนนแนบเคหาสน์ช่วง 450 เมตร ปลายทางด้านซ้าย
ครับโครงการนี้เขาเรียกว่าโครงการปูแอสฟัลติกเฟส2นะครับซึ่งจะมีเนื้องานทั้งหมดก็คือซอยหิน 41 43 45 นะครับซอยถนนหมู่บ้านแนบเคหาสน์แล้วก็ ปูตั้งแต่ถนนแนบเคหาสน์จนถึงหอนาฬิกาครับถนนดำรงราชช่วงปลายถนนที่ลงหาดนะครับซอย 51 แล้วก็ถนนเดชานุชิตถนนชมศิลป์ฝั่งตะวันออกนะครับก็โครงการนี้จะแล้วเสร็จภายในสิ้นเดือนนี้นะครับตอนนี้ก็เริ่มดำเนินการไปเรื่อยๆวันนี้ทำถึงซอย 45 แล้วนะครับในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะเข้าซอย 14 กับซอย 16 ของถนนแนบเคหาดนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นโครงการที่จะสร้างความสุขนะครับให้กับชาวหัวหินเพื่อเตรียมรองรับ นักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้เลยครับ
ค่ะหลังจากลงพื้นที่แล้วเนี่ยพบปัญหาอุปสรรคหรือว่าจากประชาชนในที่อยู่อาศัยยังไงบ้างไหมคะ
ครับการทำงานแอสฟัลติกนั้นปัญหาอุปสรรคค่อนข้างจะน้อยเพราะงานค่อนข้างจะรวดเร็วอย่างวันนี้นะครับถนนแต่ละเส้นเนี่ยก็ใช้เวลาเพียงครึ่งวันก็เรียบร้อยในแต่ละเส้นนะครับแต่จะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆก็คือ
ค่ะ
ปัญหาของชาวบ้านอาจจะมีกระถางต้นไม้บ้างนะครับมีที่กัน
ค่ะ
รถไม่ให้จอดหน้าบ้านบ้างเนี่ยก็พูดคุยกับชาวบ้านที่เจอนะครับทุกรายให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับ
ค่ะ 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 ค่ะในฐานะเป็นท่านนายกเนี่ยได้มีความพึงพอใจกับโครงการในตรงนี้มากน้อยแค่ไหนกับคุณค่ะ
ครับก็พึงพอใจเป็นอย่างยิ่งครับเพราะว่าเป็นความต้องการของประชาชนนะครับแล้วก็ถนนดังกล่าวนั้นก็เป็นถนนเศรษฐกิจ
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับเชื่อมถนนเพชรเกษมแล้วก็ถนนแนบชายหาดนั้นถือว่าตอนนี้เป็นอีกถนนเส้นหนึ่งที่ประกอบธุรกิจกันค่อนข้างจะเยอะมีทั้งร้านอาหารมีทั้งที่พักนะครับก็ถือว่าเป็นหน้าเป็นตาของหัวหินนะครับแล้วก็ในอนาคตนั้นจะมีไฟ
ค่ะ
LED มาด้วยนะครับก็ขอเวลาผมหน่อย
โรงแรมดังของเมืองชะอำได้นำวัตถุดิบพื้นบ้านเปิดดินเนอร์สุดหรูในราคาหลักร้อยค่ะ วันที่ 13 มกราคม 2565 ที่ห้องอาหารคอรันไวน์โรงแรมคอรันทินวิลล่าหัวหินชะอำ ริมชายหาดชะอำจังหวัดเพชรบุรี นายวิษณุภพพิรันอายุ 34 ปี ผู้อำนวยการฝ่ายขายโรงแรมคอรันทินวิลล่าหัวหิน อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี ได้เปิดแพ็กเกจอาหารสุดหรูในราคาประหยัด เริ่มต้นที่ราคา 999 บาท เป็นการทานอาหารในสไตล์ chef's table โดยการนำเอาวัตถุดิบที่เป็นเอกลักษณ์ในท้องถิ่นแต่ละอำเภอจังหวัดเพชรบุรีนำมาทำอาหารคาวหวานมากกว่า 10 เมนูใหม่ ให้กับนักท่องเที่ยวได้ริมลองรสชาติ โดยมีนายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี นายธนพัฒน์ ณ ระนองนายอำเภอเมืองเพชรบุรี นายภัคพัฒน์ ทรงวัฒนายุทธนายอำเภอชะอำ นายบุญลาภทิพย์จันทร์รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรี นายขจรศักดิ์สมบูรณ์อดีตนายอำเภอชะอำเข้าร่วม เครือข่ายเมืองสร้างสรรค์อาหารโลกองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโกได้ประกาศให้เพชรบุรี เป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ด้านอาหารประจำปี 2565 UCCN โดยเป็นหนึ่งใน 49 เมืองจากทั่วโลก สำหรับเพชรบุรีเป็นเมืองที่ 5 ที่ได้รับการประกาศเป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ โรงแรมคอรันทินวิลล่าหัวหินชะอำจึงได้เข้าร่วมเครือข่าย โดยเสนอเมนูอาหารคาวอาทิ สลัดส้มโอปูบ้านท่าชะอำอะโวคาโด ทอดมันขนมจีนเพชรบุรี ยำขโมยกุ้งทะเลชะอมหมูกรอบ ต้มสีนวลปลากระพง เลมอนสตรอเบอรี่น้ำตาลโตนดบ้านลาด พร้อมด้วยเมนูของหวาน กล้วยหอมทองท่ายางทอด คาราเมลน้ำตาลโตนดบ้านลาด ขนมตาล แตงโมปลาแห้ง แคมปูเล่หม้อแกงเผือก ไอศครีมกะทิลูกตาลอ่อน ในรูปแบบดินเนอร์สุดหรูราคาเริ่มต้นที่ 999 บาท หรือตามงบที่นักท่องเที่ยวมีมากหรือมีน้อย ก็สามารถมาท่องเที่ยวชิมอาหารเลิศรสกับบรรยากาศดินเนอร์สุดหรูได้ ในบรรยากาศริมชายหาดชะอำเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวเมืองชะอำหัวหิน นักท่องเที่ยวที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่ทางเพจโรงแรม หรือโทร 032527790 ต่อ 1 เพื่อสอบถามรายละเอียดเมนูอาหารและราคาเมนู chef's table รับจำนวนจำกัดวันละ 2 รอบ คือมื้อกลางวันและมื้อเย็น จำกัดจำนวนท่านถึง 15 ท่านต่อวัน ราคาเริ่มต้นที่ 999 บาทต่อท่าน หรือหากมีงบประมาณจำกัดสามารถสอบถามกับทางโรงแรมได้ นายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีกล่าวว่า จังหวัดเพชรบุรีได้รับประกาศให้เป็นเมืองเครือข่ายสร้างสรรค์ด้านอาหารของยูเนสโก ทางผู้ประกอบการโรงแรมคอรันทีน จึงเปิดห้องอาหารคอรันไวน์โดยการนำวัตถุดิบในแต่ละพื้นที่ของจังหวัดเพชรบุรีนำมาปรุงรสเป็นอาหารคาวหวานหลากหลายเมนู สร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่ ที่ใช้ผลผลิตในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี เพื่อให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มมากขึ้น ขอบคุณทางโรงแรมที่ร่วมกันขับเคลื่อนในการสร้างสรรค์เมืองอาหารของเพชรบุรี ให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักมากยิ่งขึ้น เป็นที่น่าชิมน่าทานของนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาเที่ยวพักผ่อนที่จังหวัดเพชรบุรี
ครับก็ในส่วนของจังหวัดเพชรบุรีนะครับหลังจากที่เราได้รับการประกาศให้เป็นเมืองเครือข่ายสร้างสรรค์ด้านอาหารของยูเนสโกนะครับทางผู้ประกอบการโดยเฉพาะโรงแรมคอรอนทรีหรือโรงแรมห้องอาหารคอรอนไวน์เนี่ยนะครับก็ได้นำวัตถุดิบที่มีอยู่ในจังหวัดนะครับไม่ว่าเป็นตาลโตนดเอยมะนาวเอยเกลือเอย แล้วก็ พืชผลทางการเกษตรนะครับทางอาหารทะเล นะครับมาปรุงรสเป็นอาหารทั้งอาหารคาวและอาหารหวานนะครับมันเมนูหลายๆอย่างเนี่ยก็สร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่นะครับโดยเฉพาะอย่างตาลโตนดกับเนื้อลิปอายเอยหรือปูกับอะโวคาโดนะครับหลายๆพันธุ์รวมถึงของหวานนะครับที่ทำกล้วยหอมทอดนะครับแล้วก็ เมนูหลายๆอย่างทั้งคาวหวานเนี่ยก็ใช้ผลผลิตทางเกษตรในพื้นที่ทั้งหมดนะครับรวมถึงอาหารทะเลด้วยงั้นก็เป็นต้องขอบคุณทางผู้ประกอบการนะครับโดยเฉพาะ ห้องอาหารคอรอนไวน์โรงแรมคอรอนทรีนะครับที่ได้ร่วมกันขับเคลื่อนการสร้างสรรค์เมืองด้านอาหารของจังหวัดเพชรบุรีเราให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นแล้วก็เป็นที่ น่าชิมน่าทานของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในจังหวัดเพชรบุรีครับ
ดราม่าอย่างต่อเนื่องแม่ครัวโรงเรียนวัดท่าเหว ได้ชี้แจงข้อกล่าวหาการแอบนำอาหารกลางวันไปให้ญาติค่ะ หลังจากเมื่อวันที่ 12 มกราคม 2565 นางสาวณัฐกิจตาคชกิจ ครูชั้นอนุบาลโรงเรียนวัดท่าเหว ซึ่งเป็นคู่กรณีกับนายดัชนัยทางทองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดท่าเหว อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี ได้ออกมายอมรับกับผู้สื่อข่าวช่องทางหนึ่งว่า ตนเป็นผู้นำภาพส่งให้กับเพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้าน จนมีการนำเสนอภาพเกี่ยวกับอาหารกลางวันนักเรียนของโรงเรียนวัดท่าเหว ในลักษณะที่อาจเข้าใจได้ว่ามีปริมาณน้อยอาจไม่เพียงพอต่อความต้องการของเด็กที่ต้องทานอาหารกลางวันในแต่ละมื้อ หรืออาจมีการทุจริตอาหารกลางวัน เมื่อวันที่ 19 มกราคม 2565 จนมีการวิจารณ์ถึงกรณีดังกล่าวอย่างกว้างขวางในสังคมออนไลน์ จนเกิดกระแสดราม่ากับกรณีในโซเชียล นอกจากนั้นสื่อช่องดังกล่าวยังนำเสนอคลิป โดยคลิปวิดีโอที่ครูผู้ช่วยตั้งใจถ่ายแล้วมอบให้กับทีมข่าวนำเสนอดูว่าอาหารกลางวันของเด็กนักเรียนโรงเรียนเป็นอย่างไร แต่บังเอิญมีเด็กนักเรียนคนหนึ่งเข้ามาบอกว่าเหมือนข้าวหมาเลยครู ซึ่งแตกต่างจากอาหารกลางวันของโรงเรียนอื่นเป็นอย่างมาก นอกจากนั้นครูสาวคนดังกล่าวยังให้ข้อมูลผ่านสื่อช่องหนึ่งกล่าวว่า นางพยาวสมใจแม่ครัวประจำโรงเรียนวัดท่าเหว ว่าแม่ครัวได้แอบนำอาหารไปปรุงที่บ้าน แล้วแบ่งอาหารกลางวันสำหรับเด็กไปให้ญาติกิน ซึ่งครูสาวได้เผยว่าสาเหตุที่ต้องออกมาเผยเรื่องนี้ ไม่มีเจตนาทำให้ชื่อเสียงของโรงเรียนเสื่อมเสีย แต่เป็นห่วงว่าเด็กนักเรียนจะได้กินอาหารไม่ครบถ้วน และมีปริมาณอาหารที่น้อยไม่ถูกหลักโภชนาการ ซึ่งหลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปทำให้กระแสดราม่าเกิดขึ้นเป็นประเด็นสำคัญ ส่งผลให้ภาพลักษณ์ของทางโรงเรียนได้รับความเสียหายอย่างหนัก แม้ว่าเรื่องดังกล่าวจะเป็นปัญหาขัดแย้งภายในกำลังอยู่ในขั้นตอนที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขต 2 กำลังตรวจสอบ ส่วนกรณีที่ครูสาวออกมาให้ข้อมูลกล่าวหาแม่ครัวนั้น ต่อมาวันที่ 23 มกราคม 2565 นางพยาวสมใจอายุ 53 ปี ซึ่งเป็นแม่ครัวประจำโรงเรียนวัดท่าเหวอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีเปิดเผยว่า จากที่ครูเติ้ลเผยกับสื่อช่องหนึ่งว่า ตนเองเอาอาหารไปทำที่บ้านแล้วแอบแบ่งให้กับญาตินั้นไม่เป็นความจริง เพราะญาติทุกคนมีฐานะไม่จำเป็นต้องชิงอาหารเด็กกิน ทุกเมนูอาหารและผลไม้ ทางตนและครูช่วยกันคิดเมนูหลักผลัดเปลี่ยนกันทุกวัน อาหารที่เหลือก็จะห่อให้เด็กนำไปกินที่บ้านแทบจะทุกวัน ดังนั้นหากตนแบ่งอาหารให้ญาติตามคำกล่าวของครูเติ้ลแล้วอาหารจะคงเหลือได้อย่างไร นอกจากนั้นเมนูอาหารในวันที่ครูเติ้ลแอบถ่ายภาพ ส่งให้กับทางเพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้าน ยังถ่ายไม่ครบทุกเมนู เพราะบางเมนูอาหารยังไม่ได้ตักใส่หลุมทาน จึงฝากถามไปยังครูเติ้ลว่าอะไรคือแรงจูงใจที่ต้องทำร้ายตน และที่สำคัญเป็นการทำร้ายชื่อเสียงของโรงเรียนเพราะอะไร
มีความรู้สึกก็เสียใจมากที่ครูทำพนี้ทั้งที่ครูคนเนี้ยก่อนเนี้ย เขาก็เคยเข้าห้องอาหาร เขาก็เคยได้รับประทานอาหารนี้ด้วย จ้ะอาหารเนี้ยว่าดีไม่ดีเขาเคยเห็น แล้วทำไมเขาถึงให้การกับครูแบบนี้
อืม อืม
แล้วทุกวันนะ เขาก็จะรู้ว่าให้เด็กอะ เอาอาหารให้เด็กอะ ครูจะถือพานไปหรือว่าจะฝากครูแม่ครัวเนี่ย จะฝากครูบางครั้งก็จะเอาให้เด็กมารับเอาเอง ถ้าของเหลือที่ห่อไปให้เด็กเนี่ยจ้า
อืม อืม
แม่ครัวก็มีความรู้สึกแค่เนี้ยจะเสียใจมากที่ครูลงแบบนี้
อืม
เพราะมันไม่ได้เป็นความจริงเลยจะบิดเบือนมากจากความจริง แม่ครัวไม่เคยเอาอาหารไปทำที่บ้าน เพราะว่าญาติพี่น้องอะมีเงินกันทุกคนเขาค้าขายกัน
อืม
ไม่มาเบียดเบียนอาหารของเด็กนักเรียนหรอกจ้ะ
อืม
จ้า
แล้วอย่างที่มีคลิปเด็กพูดบอกว่าอาหารเนี่ยเหมือนอาหารหมา ตรงนี้มันเป็นยังไงอะป้า
อ๋อเด็กเขาก็พูดสนุกปากไปเลยจ้ะเด็กนั่นมันมีเด็กที่ว่าอาหารถูกปากเขาหรือไม่ถูกปากที่ทำอ่ะแล้วแต่ผลที่สุดเขาก็กินกันหมดเขาก็บอกว่าอร่อย
อืม
จ้ะ
อืม
เทศบาลตำบลท่ายางได้มอบอุปกรณ์ดำรงชีพให้กับผู้พิการค่ะ เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 14 มกราคม 2565 นางนฤมล กิจพ่วงสุวรรณ นายกเทศมนตรีตำบลท่ายาง มอบหมายให้นายทองใบเพ็งสว่าง ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี นายเอกรัตน์ กิจพ่วงสุวรรณ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลท่ายาง พร้อมด้วยนางสาวรัตดารัตน์เพชรเฉลิมเกียรติ ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมและข้าราชการ เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่นำอุปกรณ์ดำรงชีพ มอบให้กับผู้พิการในเขตชุมชนเทศบาลตำบลท่ายางจำนวน 7 รายสำหรับการมอบอุปกรณ์ดำรงชีพสำหรับผู้พิการในเขตรับผิดชอบ คณะผู้บริหารเทศบาลตำบลท่ายาง ได้ตระหนักดีว่าหากครอบครัวไหนมีผู้พิการอาศัยอยู่ในครัวเรือน ก็อาจจะมีปัญหาในด้านการสร้างรายได้ เนื่องจากจะต้องมีบุคคลภายในบ้านจะต้องเสียสละดูแลผู้พิการที่ติดเตียง จึงสร้างผลกระทบด้านขาดรายได้ไปส่วนหนึ่ง บางครอบครัวขาดผู้นำ ดังนั้นเพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนที่มีความยากลำบากในการใช้ชีวิตประจำวันที่ดีขึ้น เทศบาลตำบลท่ายางจึงได้มอบความรักความเอาใจใส่ต่อผู้พิการ จึงได้มอบอุปกรณ์ดำรงชีพให้กับผู้พิการที่อยู่ในเขตรับผิดชอบ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รวบจับสีโจรตะเวนตัดสายเคเบิลทั่วจังหวัดเพชรบุรีค่ะ เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 13 มกราคม 2565 ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี พลตำรวจตรีอุทัยกวินเดชาธรผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี พันตำรวจเอกวรวัฒน์แคมวงผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเขาย้อย พันตำรวจโทประภาสหลำเพิกสืบสวสสสถานีตำรวจภูธรเขาย้อย นายปรีชาโรจน์บวรวิทยาผู้ช่วยโทรศัพท์จังหวัดเพชรบุรี บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน ได้ร่วมกันแถลงข่าวจับกลุ่มขบวนการลักลอบตัดสายเคเบิลในเขตพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี ได้ผู้ต้องหา 4 คนประกอบด้วย นายชยธรจิตตั้งทรัพย์อายุ 29 ปี อยู่ตำบลบ้านเหล่าอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหาร นายปานศักดิ์กมลภพอายุ 23 ปี ตำบลดงลิง อำเภอกมลลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ นายพานุพงษ์จันคหะอายุ 32 ปี อยู่ที่ตำบลภูหารอำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่น และนางสาวแคทสุพรรณพุทธาอายุ 24 ปี อยู่ตำบลแม่ท้ออำเภอเมืองตากจังหวัดตาก พร้อมของกลางอุปกรณ์ในการก่อเหตุสายเคเบิลและรถยนต์เก๋งยี่ห้อนิสสันรุ่นซันนี่สีเทาไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนที่ใช้ในการก่อเหตุจำนวน1คัน โดยก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกลุ่มได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุ 191 เพชรบุรี ซึ่งได้รับแจ้งเตือนสัญญาณของบริษัท TOT จำกัดว่ามีสายเคเบิลถูกตัดช่วงบริเวณอบต.ห้วยโลงจึงเดินทางไปตรวจสอบเมื่อไปถึงบริเวณจุดเกิดเหตุพบนายชยธรและนายปานศักดิ์กำลังช่วยกันดึงสายเคเบิลออกจากจุดที่กำลังตัด ตำรวจจึงได้แสดงตัวเข้าทำการจับกุมตัวทั้งสองคนไว้ได้ พร้อมของกลาง และสอบถามทั้งสองคนยอมรับว่ายังมีผู้เข้าร่วมก่อเหตุในครั้งนี้อีกจำนวน2คน เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ติดตามและพบรถยนต์เก๋งยี่ห้อนิสสันรุ่นซันนี่สีเทาติดแผ่นป้ายทะเบียนวแหวนบใบไม้ 1286 กรุงเทพมหานครกำลังขับเข้ามารับผู้ต้องหาทั้งสองคน จึงแสดงตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียกให้หยุดรถ แต่รถคันดังกล่าวขับหลบหนีมุ่งหน้าไปทางถนนเพชรเกษมตำรวจจึงติดตามตัวไประหว่างหลบหนีรถเก๋งได้เฉี่ยวชนกับรถบรรทุกแต่ยังคงขับหลบหนีกระทั่งตำรวจจับกุมได้ที่บริเวณริมถนนเพชรเกษมหมู่ที่ 8 ตำบลหนองกระทุ่ม อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี ตรวจสอบพบนายพานุพงศ์เป็นผู้ขับขี่และนางสาวแคทนั่งโดยสารมาด้านหน้าฝั่งซ้าย เมื่อตรวจค้นภายในรถพบอุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้ในการตัดสายเคเบิลหลายรายการ จากการสอบสวนเบื้องต้นผู้ต้องหายอมรับสารภาพว่าก่อนหน้านี้ก่อเหตุลักทรัพย์ตัดสายเคเบิลในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี ทั้งในเขตพื้นที่อำเภอเมือง อำเภอบ้านแหลม และอำเภอเขาย้อย อีกอย่างน้อย 13 แห่งด้วยกัน และจากการตรวจสอบประวัติการต้องโทษของผู้ต้องหาทั้ง 4 คน มีประวัติต้องโทษข้อหาเสพ และบางรายครอบครองยาเสพติด ขับรถในขณะเมาสุราหรือของเมาอย่างอื่น และข้อหาพรบการพนัน ด้านนายปรีชาช่วงปี 2564 โทรศัพท์จังหวัดเพชรบุรี บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัด ถูกขโมยลักตัดสายไฟในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี 78 ครั้ง คิดเป็นความเสียหายกว่า 2.9 ล้านบาท และตั้งแต่ต้นปี 2515 เพียง 22 วัน ถูกตัดสายไฟเคเบิลไปแล้ว 7 ครั้ง คิดเป็นความเสียหายมูลค่า 150,000 บาท ทั้งนี้ความเสียหายดังกล่าวเป็นเพียงมูลค่าของทรัพย์สิน แต่การที่ตัดสายเคเบิลส่งผลกระทบถึงความสูญเสียทางธุรกิจ และโอกาสทางการสื่อสารของผู้ใช้บริการมากมายประเมินค่าไม่ได้ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงแจ้งข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ในช่วงเวลากลางคืน โดยร่วมกระทำความผิดด้วยกันตั้งแต่ 2 คนขึ้นไป และโดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำผิด หรือการพาทรัพย์นั้นไป หรือเพื่อให้การพ้นจากการจับกุม และทั้งหมดนี้นะคะก็คือการรายงานสถานการณ์ข่าวภายในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่อง 4 เจียงถึงเคเบิลทีวีหรือผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆได้ทางเพจ Facebook Instagram YouTube Twitter และ TikTok ได้ที่ GTV NEWS cabletv หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร 0629652444 ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ